ครับทีมงานของช่างกุ๊กครับเห็นไหมครับ ก่อนส่งมอบรถลูกค้านะครับ ทีมช่างนะครับ มีเวลาก็จะเช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้าดูนะครับ มาอย่างขี้กากครับ กลับไปอย่างหล่อครับ เงาเงาครับ ล้างฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับ ทั้งสิ้นครับ ล้างฟรีให้ลูกค้าเลย ทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับเพชรเกษมหกสามครับ เราซ่อมดูแล Altis ทุกรุ่นครับ ดูแลเฉพาะจุด แก้งานเฉพาะทางครับ อาการจบได้ด้วยเงินนะครับ ลูกค้านะครับ เกรดอะไรแท้เทียบเทียมของปลอมของก๊อปกูมีขายหมดครับ อยู่ที่เงินครับนะครับนะครับ ช่างล้างครับ ใบกระท่อมดีดครับพอดีเมื่อคืนเล่นไปหลายขวด <laughs> เฮียอู่ช่างกุ๊กครับเพชรเกษมหกสิบสามครับยินดีรับใช้ครับซ่อมบำรุง Altis นะครับสวัสดีครับ